สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ธนธร ธรรมประวิตรนะครับผมเป็นศัลยกรรมระบบทางเดินปัสสาวะครับผม SHOCKWAVE นะครับผมเป็นเทคโนโลยีที่เข้ามาเพื่อรักษาในภาวะการหย่อนสมรรถภาพนะครับผมโดยกลไกของการ SHOCKWAVE นะครับผมก็คือไปกระตุ้นการสร้างเส้นเลือดกับเส้นประสาทของอวัยวะเพศชายนะครับผมทำให้กระตุ้นการแข็งตัวและตอบสนองได้ดีขึ้นครับผม ปัญหาส่วนใหญ่ของสุขภาพเพศชายนะครับผมที่เราเจอกันก็หลักๆก็จะมี 4 ภาวะนะครับผม 1 ก็คือการหย่อนสมรรถภาพทางเพศนะครับผม 2 ก็คือมีปัญหาเรื่องการหลั่งเร็วนะครับผมหรือว่าหลั่งช้ากว่าปกติ 3 ก็คือมีความต้องการทางเพศลดลงครับผมและ 4 สุดท้ายก็คือฮอร์โมนเพศชายต่ำกว่าปกติครับปัญหาดังกล่าวนะครับผมเกิดได้หลายปัจจัยนะครับผมหลักๆก็จะแบ่งเป็น2 part นะครับผมก็คือปัจจัยทางกายกับปัจจัยทางใจนะครับปัจจัยทางกายก็อย่างเช่น การมีโรคประจำตัวนะครับผมเช่นเบาหวานความดันไขมันมีนอนกรนนะครับผมใจทางใจก็จะมีภาวะเครียดวิตกกังวลนะครับก็จะกระตุ้นอาการเหล่านี้ให้เกิดมากขึ้นครับ จากปัญหาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศนะครับผมก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาต่างๆ มากมายนะครับ ปัญหาครอบครัวนะครับผมหรือความสัมพันธ์ภายในบ้านนะครับผมซึ่งการรักษา SHOCKWAVE นะครับผมเป็นการรักษาทางใหม่นะครับที่จะสามารถมาแก้ไขปัญหานี้นะครับผมซึ่งข้อดีของการแก้ปัญหาโดยการ SHOCKWAVE นะครับค่อนข้างหลายอย่างมากมายนะครับผมอย่างเช่น ไม่ต้องมีการใช้ยานะครับไม่เจ็บแล้วก็สามารถทำได้ในทุกสภาวะนะครับคนที่มีโรคประจำตัวหรือว่าไม่มีโรคประจำตัวกินยาละลายลิ่มเลือดหรือว่าไม่กินยาละลายลิ่มเลือดแล้วก็การตอบสนองก็ค่อนข้างได้ผลดีครับผมจากงานวิจัย ก็สำหรับผู้ที่มีปัญหาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศนะครับผมสามารถเข้ามาปรึกษาได้ที่โรงพยาบาลจุฬารัตน์ 9 แอร์พอร์ตครับผม